ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยดีกว่าว่าใครแต่ละคนมาจากจังหวัดไหนเกิดวันที่เท่าไหร่บ้านเลขที่อะไร
อ๋อ
เนาะ
อ่า
เลี้ยงแต่นี่ไปเลยค่ะ
โอเค
อ่ะเริ่มเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ Jenny Jennifer Gatama Miss Grand Royal
อ่าอ่าเออ
ได้
อ่าโอเคค่ะเออเริ่มเลยเริ่มเลย แขไข่ดอระวงมิสแกรนด์ไทยธานี
ฉันชอบอู้ของเธอมากโอเค
อ่า อ่า
ปัญญาดาใครโพทองมิสแกรนด์สารสิงห์บุรีรีเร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 อ้าวมิสแกรนด์สิงห์บุรีนะคะอ่า
มาเยอะมาก
มาเยอะมากอ่ะเดี๋ยวช่วย
อ่ะเดี๋ยวช่วยไหมคะ
ปิวลม วิชุดา จากวิเศษ มิสแกรนด์การบึง บึง บึง บึงการ
อันนี้อันนี้คือหน้างานจริง
หน้างานจริงๆอ่ะต้องดูคนนี้อ่ะอ่ะเอาเป็นเยอะมาก
ต้องดูคนนี้ต้องดูคน
เสียงอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ป่อมแปมบุษบาเขียวสว่าง มิสแกรนด์นางไก่
น้องอะไรน้องน้องคายน้องคาย
คาดหวังนิดนึง
ว้ายคาดหวังนิดนึง
สวัสดีค่ะ มินวรวรันพุทธกลางมิสแกรนด์เพชรบูรณ์เสียงหาย
ในในวันนี้อยู่กับหกสาวละ
ยังไงแม่
เมื่อกี้เราได้หลายโพลมาก
ยังไง
เราคิดว่า top ห้ามันอาจจะเคลื่อน
ว้าว
เขาบอกว่าหกสาวเนี้ยมี sense สัมผัสพิเศษแม่
ว้าว
เพราะฉะนั้นขอคู่จับมือแต่ละคนเลยว่าใครบ้าง
ๆนี่เมื่อกี้อุตส่าห์เตรียมกับน้องไว้นะว่า ขอห้าแต่ตอนนี้เหลือคู่จับ
แรงมากแม่
ต้องบอกก่อนว่าเซตเนี้ยยืนรอตั้งแต่ทีแรก แล้วนางอะฟังสัมภาษณ์มาหมดแล้วแม่
เพราะฉะนั้นเราเป็นคู่จับมือ
เออขอเปลี่ยนเป็นคู่จับมือ
โอเคอ่ะเริ่มเริ่มจากเจดี้อ่ะ
ไม่ต้องกลัวทัวร์ลงนะเพราะทัวร์ลงอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่ต้องกลัวทัวร์ลงค่ะ เพราะหลับ
อ่า
หนักใจ หนักใจมากเลยอ่ะ เพราะว่าเยอะเยอะมากในใจที่ชอบ
จับมือสองคนนะไม่ได้จับมือวนห้านะ
เชียร์หนึ่ง
อ่า
เชียร์กับใครอะ
อ๋อ
เอาเดี๋ยวนะภาค
กับใครดี
เชียร์ภาคใต้ใช่ไหมเชียร์ภาคใต้
ได้กับ
คิดนั่นดิ
อ๋อจับกับตัวเองเลย
เชียร์กับพิมจีได้ไหม
แล้วตัวเองหายไปไหนอ่ะ
เอาเราต้องรู้ศักยภาพตัวเอง ไม่ไม่เอาทำไม
เราก็อยู่ใน top ห้าไง
เราขอความเป็นขอความเป็นจริงความเป็นจริงนิดนึง ไม่คือถ้าถ้า
พร้อมปาดพร้อมปาด
คือเราอ่ะพูดตรงว่าไม่สะกดจิต ไม่สะกดจิตค่อนข้างอยู่ในความเป็นจริง ใครศักยภาพศักยภาพดีเราก็เอ็นดูแล้วก็ชื่นชมเขาใช่ ก็ฝากด้วยนะคะแม่แม่ๆฝากโหวตชุดประจำชาติด้วย
อ่ะคุณยายคุณยายใครคู่จับมือ
อ่าคู่จับมือนะ นี่มองว่าเป็นพี่เชเอม นะคะ แล้วก็อีกคนนึงให้จับมือกับเทีย เพราะว่ามีในเรื่องของ connection สื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนพี่เชเอมก็คือหนึ่งเลยมองเห็นของความพยายามมาสายนางแบบแต่ว่าฝ่าฟันตัวเองจนถึงว่าเป็นนางงามแล้วก็ขึ้นหลายโพลด้วยที่เหมือนนั้นคือเดินในชุดว่ายน้ำนี่ก็คือฉ่ำใดๆนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะหนูชอบแบบว่าอะไรที่แบบว่าพยายามความสู้ แล้วก็แบบว่ามันเห็นถึงตัวเราว่าเออแบบอย่างเงี้ยมันแบบความพยายามมันต้องสำเร็จในสักวันอย่างเงี้ยก็เลือกพี่เทียกับพี่เชเอมค่ะ อ่า
เอาละค่ะกิปปัน ก็ขอเลือกคนแรกพี่เชเอมก่อนค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจหลาย ๆ อย่างของพี่เชเอมนะคะ แล้วก็รู้จักพี่เขามาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้ว เราแล้วเราเห็นพัฒนาการเขาความตั้งใจแล้วเต้นกับเขาค่ะแม่ พี่เชเอมเต้นไม่เก่งแต่ว่าสู้มากทุกคนค่ะ อีกคนนึงก็คือพี่เทีย พี่เทียก็คือติดตามตั้งแต่ที่เขาประกวดตั้งแต่ The Face แล้ว แล้วก็รู้สึกเห็นความตั้งใจแล้วก็ฐานแฟนคลับเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าในปีนี้เนี่ยสองคนนี้มาจากเหนือและทางใต้น่าจะจับมือแน่นอนค่ะ ประมาณนั้น ไม่ไม่ลงหนูนะพี่ฝากชุดสิงห์บุรีด้วยนะคะ อยากได้ชุดประจำชาติมาก
อยากได้เหมือนกัน
อยากได้มากนะคะเต็มที่
ใครจับมือคะ
ในส่วนตัวของปิวนะคะ ปิวก็ให้พี่เทียค่ะ พี่เทียแล้วก็พี่อุ้มละกัน เพราะว่าในในจากที่เราได้เก็บตัวเนาะเราได้สัมผัสสัมผัสในก็จะเป็นพี่อุ้มหรือพี่เทียอย่างเงี้ยทั้งสองคนมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็น่าค้นหาแต่บอกเลยว่าสองคนนี้มีของแน่นอน รอปล่อยแค่นั้นแต่บอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นใครมง ปิวก็ยินดีกับพี่ๆทั้งสอง แต่บอกเลยว่าสองคนนี้แน่นอนฟันธงแม่หมอ แม่หมอปิลม
มาแล้ว
แม่หมอปิลมฟันธงค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้อมของปิลมด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ แล้วก็ของเพื่อนๆด้วยเนาะทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากโหวตนะคะมิสแกรนด์บึงกาฬนะคะ ชุดมนตรานาคราชนะคะ ให้เข้ารอบ ยี่สิบ เข้าสิบเข้า top ห้าด้วยนะคะ
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
โอ้โห
คิดหนักเลย
คิดหนักเลยอุ้ย ที่แบบ ที่แบบดูดูอยู่ ที่แบบเห็นในความพยายามเขาก็คืออืมพี่เชเอมเลย พี่เชเอมใช่คือ speed ดีมากก็คือเห็นความพยายามแล้วก็น่ารักกับน้องๆมากในเวลาแบบเข้ากองอะไรประมาณนี้อีกคนหนึ่งก็คือ ให้พี่พิมจิ อืมน่ารักมีความใช่มีความสดใสมากคือเราเห็นเห็นในทุกๆวันนะเห็นความพยายามแล้วคือน่ารักกับน้องๆมาก ไม่มีแบบอุ๊ยน้อง อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนี้ไม่ได้พี่ๆก็จะแนะนำตลอดพี่พิมจิจะแนะจะแนะนำน้องตลอด อันนี้ก็คือแบบถ้าส่งออกก็คือฐานแฟนคลับเยอะด้วยปอมแปมก็คิดว่าจะเป็นสองคนนี้เลยใช่ค่ะอุ๊ยยังไงก็ฝากเข้าด้อมหนูด้วยนะด้อมหนูมีประมาณ สี่ร้อย คน
เก่งแล้วเก่งแล้ว
อุ้ยจริงมีน้อยมากทุกคนค่ะฝากติดตามปอมแปมด้วยนะคะอุ้ยเอ่อชุดประจำชาติหนูชุดพญานาคเหมือนกัน แต่แบบวันนี้เป็นอ้อมใหญ่ๆเลยยังไงก็อยากเข้ารอบด้วยยังไงก็ฝากแม่ด้วยนะคะ
คำแก้วคำแก้วหนึ่ง
อุ้ยคำแก้วคำแก้วเนาะ
อ่า โอเค
อันนี้
ของมินเนาะมินก็ให้เชียร์แล้วก็พี่เชอเอมเหมือนกันนะคะ ก็คือศักยภาพสองคนนี้ณตอนนี้ก็คือเราให้สองคนนี้ แต่มินก็อยากจะบอกสาวๆทุกคนว่าเรามาประกวดเหมือนกัน ก็อย่าเพิ่งตัดกำลังใจตัวเองเนาะถ้าเออถ้าสมมติมันยังไม่จบโพลมันก็ยังสามารถเคลื่อนได้ เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์มงเหมือนกัน แต่ถ้าถ้าณปัจจุบันก็ให้เชียร์กับพี่เชอเอมเนาะแล้วก็เราก็สู้ต่อไปแล้วก็ช่วยผลักดันมินด้วยนะคะ ให้เข้ารอบลึกๆเหมือนกัน เราก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนนะคะ
สุดท้ายและในฐานะที่เราเป็นเซตพิเศษ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันค่อนข้างถึงรอบหมอลำ Rising Star ละ
อ่า
อยากให้แต่ละคนฝากอะไรโดยแบบว่าผ่านบทเพลง หรือว่าอยากจะ represent ตัวเองยังไง ให้เข้าฤดูกาลหมอลำ Rising Star อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเริ่มจากฝั่งนี้นะผ่านบทเพลงเหรอแม่
ได้หมดนะให้คน
โอเค
อยากให้เราเราเป็นไวรัลสุดจัง
ลอยมาเนมาเนมาเข้าด้อมหนูแน่
เออ
ลอยมาเนมาเนมาเชียร์มินเพชรบูรณ์แน่
เออ เออ
อ่าต่อให้จะไม่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงกับเขานะคะ ก็ลอยมาเข้าด้อมหนูแน่ด้วยแม่จ๋าฝากเป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปห้ามน้อยหน้าแล้วนะ
อ่า
เอออู้คิดเยอะคิดมากละ
ลำลาละ
จะเอาเพลงตอนที่หนูเข้าอ่ะเข้ารอบออดิชั่นหมอลำแล้วกันตอนตอนนั้นอาจจะเสียงไม่เพราะนะคะ แต่ว่าจะมาปรับแปลงนิดนึงอ่ะมิสแกรนด์กลับมาแล้วแม่รถแห่กระจวดได้แล้วมาเดินมาเคาะสนิมแอวขอแถวดาวพร้อมกันอัดอันบันเอวมานาน
อ่า เออ
นาหารหมอลำบานเฮายี่สิบห้ายี่สิบห้านี้มาเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
อ่ายี่สิบห้ามีนา
ห้ามีนานะ รู้นะยี่สิบห้ามีนานะ
ไม่เห็นนี่อยู่หันนี่เอออันนี้ก็
ยี่สิบห้านี้ยี่สิบห้านี้อ่ะ
ใช่
ต่อไปเป็นลงการ
เขินจัง
อ่ะยอมไม่ได้ยอมไม่ได้นะ
ไม่ค่อยร้องเพลง เอาเพลงอะไรดี ก็เป็นเพลงนี้ละกันค่ะ อ่า
ถือช่วย
เป็นตาฮักปานนี้ให้ปิ้วลมมาส่งได้บ่
เออ
เออ
เป็นตาฮักปานนี้ให้ปิ้วลมมาส่งได้บ่อ่า
เออ
อ้าว
เรามา
ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ เข้าด้อมปิวด้วย ตอนนี้ด้อมมีเยอะมาก มีสิบด้อม ด้อมละห้าคน
เว้ย
เลิศที่สุด
ไหม
เลิศเลิศอันนี้ชอบ
อ่ะหนูอ่ะหนูพูดเล่นนะคะ
ตำนาน
ตอนนี้ด้อมมีประมาณสอง สองร้อยกว่าคนนะคะ ก็ฝากติดตามด้อมอันเล็กๆน้อยๆของหนูด้วยนะคะ แล้วก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมษา
ใช่ค่ะ
เจอกันได้เลยลำโพงขวา
หนูอยู่ข้างซ้ายนะ
เอาบอก
แม่
เอาแบ่งกันลำลำโพงขวาพอกันนะจ้ากับสาวสาวมิสแกรนด์
ขอบคุณค่ะ ของหนูนะคะด้อม กิฟปัน
อย่ายอม
กิฟปันด้อมหน่อยมากทุกคนมีร้อยกว่าๆเองทุกคนน่าสงสารหนูนิดนึงนะคะ เอ็นดูหนูหน่อย เอาล่ะ ของหนูต้องมี signature นี้ค่ะแม่ พร้อมนะคะทุกคนสาสสิงห์บุรีเรอ่ะเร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 สาสสิงห์บุรีเร เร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 สปอนเซอร์สวนสยามต้องเข้ามิสแกรนด์เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดพร้อมกับพี่ๆนักข่าวด้วยนะคะ อ่า ให้พวกเราได้ไปเที่ยวนะคะ ด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะให้กับเพื่อนๆที่ประกวดนะคะ Rising Star ด้วย แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันรอบ prelim ด้วยนะคะ ยี่สิบห้า หมอลำ Rising ค่ะ ยี่สิบหก ก็เจอเลย Preliminary นะคะ
มาแล้ว เพื่อนเพื่อนน่าจะพูดไปหมดแล้วล่ะค่ะ บอกว่าถึงรอบหมอรำว่ามีอะไรไปโชว์เอาเป็นว่าขออนุญาตฝากไมค์ละกันหนูก็เต้นโชว์
ไปไปไป
อ่ะเลิศ
ไหนไหนไหน
อะไรอ่ะว่าต้องมีคน
อ่ะเดี๋ยวร้องเอาเพลงอะไรเพลงอะไร
ลมวอยวอย
แมนผู้สาว
ขาหลอกบอแมนผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่
ไม่อยากครบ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 อยากครบ
มันก็ตั้งแต่คนรอ
ซ้อมบังอยู่เด้อ
ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาแล้วเราสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
เราเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาเลาะอยากเป็นผู้สาวอาย
เล่นกันขนาดเนี้ยเจนนี่เครียดแล้วนะ
เอาไม่เครียดอาเจนนี่
สวัสดีค่ะ
เย็บอะไรหรือยัง เย็บเย็บอะไรเงินหรือยัง
เปิดใจให้สาวตราดแน่ เปิดใจให้สาวตราดแน่ ภาพลักษณ์แบบนี้แต่หาแค่ได้อาย เออ ก็ฝากด้วยนะคะ มิสแกรนด์ตราดรอบหมอลำออดิชั่นกระบะขนนกสีชมพู ถ้าใครยังจำได้ใหญ่มากโอ้ยขอบคุณค่ะก็รอบนี้มาดูว่ากระบะสีอะไร ถ้าทำได้จะเอาสีรุ้ง ถ้าทำได้จะเอาสีรุ้งฉันจอง ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ฝากรอบ prelim นะคะเอ่อจะพยายามเอา signature walk ออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะพยายามให้มัน shine แล้วก็ enjoy มากกว่านี้ รู้สึกว่าถ้าวันนี้หนูภูมิใจขอพูดนานนิดนึงได้ไหม
ได้
วันนี้หนูหนูภูมิใจมากกับชุดประจำชาติที่เป็นชุดเกาะช้าง รู้สึกว่าวันนี้ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดเลย ทุกอย่างออกมา perfect ตามที่คิด ขอบคุณพี่อาร์ต ขอบคุณ พี ดี ขอบคุณทีมอัครเนรมิตศิลป์ทุกคนที่ทำให้มีชุดนี้วันนี้ วันนี้หนูรู้สึกว่า คือกระแสไม่รู้ว่าดีไม่ดีที่สุดหรอก แต่มีกระแสแล้วดีมาก แล้วรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีกระแสขนาดนี้ ภูมิใจมากๆ และคิดว่า ถ้ามันยัง ถ้ามันยังไต่ระดับขึ้นไปอีกหนูเข้า top ยี่สิบ ได้
ซับน้ำตาซับน้ำตา
แล้ว
เป็นกำลังใจทุกคนเดี๋ยวเรามาม่วนกันในรอบหมอลำ
ซับน้ำตา
แล้วหนูฝาก
นะ สวัสดี
ฝากกับปานวัดนะคะ หนูอยากไปอินโดนีเซียค่ะ แกรนด์โมเดล
ขอบแก๊กมาก